ภายใต้ความนิ่งเงียบ เขาเก็บซ่อนความเจ็บปวดไว้มากมาย เขาเก็บซ่อนความเจ็บปวดอะไรเอาไว้ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลม คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลม ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ ไม่ค่อยฟังใคร มีความดื้อรั้น มีความเอาแต่ใจ เพราะว่าอาจจะเพราะไม่กลัวอะไรก็ได้ ชอบความแปลกใหม่ ชอบความท้าทาย เชื่อมั่นในตัวเองด้วย สายบู๊สายลุยด้วยนั่นเองนะคะ ก็เลยมีอิสระในตัวเอง ไม่ชอบการโดนจำกัด การโดนบีบคั้น กดดัน ตีกรอบนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก ไม่เหมือนใครนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณอาจจะไม่ได้มีแบบแผนมาก อยากจะดุก็ดุ อยากจะหวานก็หวาน อยากจะนิ่งก็นิ่ง อยากจะลุยก็คือไปเลยนั่นเอง มีความดื้อรั้น มีความดื้อเงียบ อาจจะชอบพูดเสียงดัง พูดชัดเจน ออกคำสั่งนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้ว ไม่กลัวใครอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันไม่ชอบให้ใครมาพูดเสียงดังกับคุณนะคะ ชอบแบบพูดกับคุณดีๆ เอาอกเอาใจ เข้าอกเข้าใจมากกว่านั่นเองนะคะ เพราะลึกๆในใจคุณก็ต้องการคนที่สนใจใส่ใจแล้วก็รักคุณจริงๆนั่นเอง มีความหวานด้วย เชื่อในความรัก เชื่อในรักแท้ก็ได้นะคะ แม้ว่าจะดูเป็นคนที่ไม่ผูกมัดกับใคร แต่ลึกๆในใจก็มองหาคนที่จะผูกมัดด้วยเช่นกันนะคะ พร้อมหยุด อยากหยุด อยากมีเจ้าของหัวใจก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขานะคะ คนเงียบๆในใจของคุณนั้นเขาคือใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่นิ่งเงียบแล้วก็เก็บซ่อนความเจ็บปวดไว้มากมายเขาคือใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย สี่ไม้ คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ Hangman พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลม จริงๆ คนคนนี้ไม่ใช่คนเงียบนะคะ เป็นคนที่พูดดี พูดเพราะ มีเหตุผล มีความร่าเริง มีความสดใสด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่กลัวใคร เป็นสายบู๊ เป็นสายลุยเหมือนกันทั้งคู่นะคะ หากว่าชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว เขาก็เป็นคนที่ไปไหนไปกันกับคุณได้ตลอดเลย เพียงแต่ว่าในตอนนี้อาจมีปัญหา มีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีความไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างเท่านั้น เลยทำให้เขานิ่งเขาเงียบไปนะคะ มีความลับไม่ได้บอก มีความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้แล้วไม่ได้บอกแค่นั้นเอง น่าจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คิดเห็นไม่ตรงกัน มองต่างมุม มีความไม่เข้าใจกันนะคะ แต่มีการรอคอยเฝ้าคอยนะคะ รอคอยให้คุณทัก รอคอยให้คุณถาม รอคอยให้คุณเอ่ยอะไรออกมาก็ได้ พลังงานของคุณก็ตามมองตามส่องอยู่ว่าจะทำยังไงดี เขาคิดอะไร เขารู้สึกอะไร หรือว่าคุณควรจะทำอะไรอยู่ ตอนนี้เหมือนกับต่างคนต่างรอ ต่างคนต่างคอยกันและกันวางมาดนะคะ มีมาด มีความนิ่ง คุณนิ่ง เขานิ่งนะคะ แต่ต่างคนต่างรอคอยกันและกันนะคะ หากว่าตรงกับพลังงานของคุณที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ปกติเขาไม่ใช่คนนิ่ง แต่ตอนนี้เขานิ่ง คุณอยากรู้ว่าเขานิ่งนั้น เขาเก็บซ่อนความรู้สึกอะไรเอาไว้นะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าความเจ็บปวดที่เขาเก็บไว้ซ่อนไว้คืออะไร ขอไพ่บอกที เขาเก็บซ่อนความเจ็บปวดอะไรเอาไว้นะคะ คนคนนี้เก็บซ่อนความเจ็บปวดอะไรเอาไว้ ขอไพ่บอกที การครอบครอง ความหวงแหน ความรักนะคะ ความเป็นหนึ่งเดียว อนาคต ความก้าวหน้า การพัฒนานะคะ พุ่งตรงไปข้างหน้า ไม่ถอยหลังนะคะ ไม่ก้าวก้าวถอยถอย เรื่องราวในอดีต ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดพลาด ความผิดหวังนะคะ ทำร้ายความรู้สึกนะคะ รอยยิ้มเสียงหัวเราะ การมีกันและกันนะคะ ความหวั่นไหว ความไม่ชัดเจนนะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีใครอีกคนหรือเปล่านะคะ คุณไม่มั่นคง คุณไม่มั่นใจ คุณเปิดใจให้ใครอีกคนหรือเปล่า คุณสนิทสนมกับใครบางคนหรือเปล่าในช่วงนี้นั่นเองนะคะ เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม คุณเปลี่ยนไป อารมณ์ของคุณอาจจะฉุนเฉียวมากขึ้นก็ได้ หรือว่าเดาใจคุณไม่ออกว่าคุณคิดอะไร ดูเหมือนมีความลับกับเขามากๆนั่นเอง เขาก็มีความลับ คุณก็มีความลับ แต่ว่าความลับของเขาเป็นแค่ภายใต้ความนิ่งเงียบ เขาเก็บซ่อนอะไรไว้ แต่ว่าเขารู้สึกว่าคุณมีความลับที่เขาเดาทางไม่ได้ แต่เซนส์ของเขาจับพิรุธจับสังเกตได้ว่าคุณไม่เหมือนเดิม คุณไม่เหมือนวันแรกๆ ช่วงแรกๆ ที่คบที่คุยกัน ความรักความสัมพันธ์ตอนนี้มีความไม่เข้าใจกัน มองต่างมุมคิดเห็นไม่ตรงกันนั่นเอง คุณรักอิสระ คุณชอบไปไหนตามลำพังหรือเปล่า คุณสนิทสนมกับใครมากเป็นพิเศษหรือเปล่าในช่วงนี้ คนคนนั้นนั่นเอง คนที่คุณกำลังสนิทสนมด้วยในตอนนี้ คือคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยไว้ใจ เขารู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะหากว่าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหามีประเด็นเกี่ยวกับความไม่ไว้ใจกันมาก่อน มือที่3นะคะ หรือว่าทำอะไรที่ผิดพลาดไปก่อนหน้านี้ เหมือนกับตอนนี้เขากลัวว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอีกครั้ง เรื่องราวเดิมๆ ความเจ็บปวดเดิมๆ จะวนกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ภายใต้ความนิ่งเงียบที่เขาเก็บความเจ็บปวดไว้ เป็นความเจ็บปวดเก่าก่อน แล้วก็กลัวว่าความเจ็บปวดนั้นจะ return ย้อนคืนกลับมาซ้ำเติมหัวใจของเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ